สวัสดีท่านผู้ชมนะฮะวันนี้ในรายการ VRPG นะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft กันนั่นเองนะฮะมาแนะนำเซิร์ฟ MC-CAT นั่นเองครับผมซึ่งเซิร์ฟนี้นะฮะก็ เพิ่งเปิดมาใช่ไหมฮะ ไม่ค่อยนานมากนะฮะ
ไม่ทราบ
ใครมาแสกหน้าเนี่ยโอเคครับผมเราเฮ้ย เรามาดูนะฮะในเซิร์ฟมีอะไรบ้างนะครับผมเข้ามาก็จะเป็นป้ายนะฮะตรงนู้นก็ระหว่างที่เราเดินเนี่ย
ระหว่างที่เราเดินก็มีผมมาอยู่ข้างหลังคุณครับ
นะฮะ ก็มี channel YouTube อะไรก็ ว่าไปไม่ใช่ YouTube ป่ะนั่นน่ะไม่ใช่นะไม่ใช่โอเคนะครับผมตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวระบบนี่ก็เป็นการเติมเงินนะครับผมส่วนเรื่องระบบนู่นระบบนี้ก็เข้ามาศึกษากันเองนะฮะผมแค่แนะนำให้เข้ามาเล่นกันนะฮะเซิร์ฟเป็นของภาค 1.6.4 นั่นเองนะครับผมซึ่งก็ไม่ได้ 1.7 นะฮะไปเรามาดูตรงนี้กันดีกว่าฮะโซนนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นโซนแบบ <tsk> you know เขาเรียกว่าอะไรวะ เขาเรียกว่า
โซนแจกของ
แจกของอะฟรี item นะครับอ่ะของที่เขาจะแจกเนี่ย ก็จะมีชุดเกราะนะฮะ
จะมีปลาไหลไฟฟ้า
แล้วก็ขนมคุกกี้นะฮะแล้วก็กระจก
มีปลาไหล
และไอ้นี่คืออะไรฮะไม่มีอ๋อแจกไม้ ไม้นะครับผม ซึ่งส่วน
จอกให้ฟรี
อันนี้ก็จะเป็นดาบอะไรพวกนี้นะฮะไป เราไปต่อกันดีกว่าฮะ โอเคฮะ อีกโซนหนึ่งก็คือโซนนี้นะฮะ จะเกี่ยวกับการเอา EXP ซึ่งเอาไปอัปเกรดไอเทมต่างๆนะฮะ อย่างควายตรงนั้นนะที่กำลังทำอยู่นะฮะ
ก็แสดงความหมายไง
โอเคครับผม อันนี้ โอ้โห เต็มสวยมากฮะ เป็นกระจกล้อมนะฮะผม ก็โอ้โห สวยใช้ได้เลยนะครับ
งานห้าง
ฮะ อันนี้คืออะไรฮะ อ๋อ EXP นะฮะผม เสียงดังอยู่เนี่ย ไปฮะ เราเดินลงไปอ่ะ
เบา ไปดีกว่า
โอเคนะฮะผมมาอีกที่หนึ่งนะครับ ที่นี้ก็ เป็นที่ warp zone นะฮะ อันนี้คืออะไรฮะ ขึ้นไปชั้นบนแหละ ข้างบนนี้ก็จะมี อ๋อ เป็นที่ warp อีกฮะ ที่ warp นี้จะไม่ใช่เป็นแบบอย่างนั้นนะฮะ เป็นน้ำเลยพวกนี้ไม่ใช่นะ อันนี้จะเป็น command block นะฮะ มีการซื้อปืนด้วยอ่ะ ไปดิ
เออเถอะ
เอาไปแล้ว อ้า นี่ซื้อปืนเหรอเนี่ย
ไอ้อะไร
เอา
เอาอยู่ดีๆเรามาอยู่ในกิจกรรมเฉยเลย
อ้าว
คนไม่ได้ครับ
เอา fail แล้วแป๊บนึง cut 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 โอเคนะครับผมต่อไปนี้ก็จะเป็นเหมือนหมู่บ้านนะฮะ หมู่บ้านวราลมนะครับ หรือว่าหมู่ อ้าวหรือว่าหมู่บ้านละดาแรงนะฮะ
รับตีปีหนึ่งหน่อย
โอเคครับผม อ้าวทำไมมัน teleport ไม่ได้ฮะ
อ๋อเจอพี่วีแล้วไม่ต้องทีพีแล้ว
โอเคฮะผมอันนี้จะเป็นหมู่บ้านนะละดาแรงนะฮะ
ไหนไหนรัดดาลงรัดลาแลนด์
อ่ะฮะหมู่บ้านนี้นะครับผมขอบอกนะ สุดยอดไปเลยครัชนะฮะ อันนี้คือพวกไหนก็ไม่รู้
บ้านจัดสรร เหรอ
โอเคครับผม หมู่บ้านนี้ยังไม่มีชื่อนะโอเค เดี๋ยวเรา อันนี้เป็นบ้านของแอดมินนะฮะ พี่เต้นั่นเอง เฟสเฟ่นะฮะ
คุณปีครับผมมีอะไรจะบอกครับบ้านหลังนี้ดีมากเลยครับมาอ่านป้ายครับ
แม่น้ำท่วมรู้แล้ว แป๊บนึงนะ
ดีมากเลย
แป๊บนึงนะฮะ เอาบ้านพี่เต้เขานะฮะ มาบุก <laughs> ดีท้ายครัว โอ้โห บ้านพี่เต้นี่ลันลาครับ ปลูกฟาร์มข้างบนด้วย อันนี้คืออะไรวะ โอ้นี่คืออะไรวะ
อะไรวะ โลกนี่มันกรงขัง
ทำไมคนมันตามกันมาเต็มเลยวะเนี่ย
เพราะผมตามอยู่คนเดียวอ่ะ
มี2คนอีก2คน
อ๋อนั่นมันแอดมินเหมือนกัน
อ๋อฮะ ใช่เหรอ โอเคฮะต่อไปนะฮะ
เออ ใช่
เราก็จะมา ดู อันนี้ก็จะเป็นบ้านแต่ละหลัง เราไม่ไปเสือกดีกว่าฮะ เราเสือกแค่บ้านแอดมินนะครับ
อะไรวะ
โอเค
อ๋อต่อไปจะเป็นบ้านแบบ
พวก member แล้ว member
member ธรรมดา member ธรรมดา ผมก็ member ครับ
มา อันนี้คืออะไรฮะ เซิร์ฟนี้พิมพ์ไทยได้นะครับ เราโอเคลียร์กันหมดแล้วมั้งที่นี่นะฮะ ตรงในหมู่บ้านนี้ โอเคฮะ เดี๋ยวเรา
ง่าย
ขอคัดไปอีกที่หนึ่งเลยแล้วกันนะฮะ โอเคไป สวัสดีท่านผู้ชมนะฮะ วันนี้ก็กลับมากันอีกครั้งนะฮะ นี่จะสวัสดีอีกรอบทำไมเนี่ย อันนี้เราก็อยู่นะ ข้างหน้า shop นะฮะ ของเซิร์ฟ MC-CAT นะฮะ เราเข้าไปดูกันดีกว่า
โอ้ ทำไมลิเวอร์พูลมันเป็นสิ่งเด่นจังเลย
โอเคฮะ อ่ะ ของในเซิร์ฟนี้ก็ถือว่าขายผมว่าถูกนะ
คุณวีครับ
อ๋อมีเข้าไปขึ้นไปดูวิวด้วยเหรอเป็นไงวะ
คุณวีครับ
ฮะ
ไอ protect 50x50 มันคือ protect อะไรวะ
อะไรฮะ
protect 50x50 อ๋อยังไม่ขายเร็วๆนี้ นึกว่ายังไม่ได้เอามาอะไรมาติดไง
โอเคครับโอ้ protect นี่ก็สวยใช้ได้เลยนะฮะโอ้โหผมโหยว่าได้มาครบเซตแล้ว
เอาไปก๊อปปี้เขามาอีกเอา
<laughs> โอเคครับผมเรามาเอาอันนี้ของโอ้มีไข่ดากอน
เอ็นเดอร์ ไอ้ใคร
ไข่ดากอนด้วยฮะ
อัน
โอเคอันตรงนี้คืออ๋อ shop นะครับ
ชับเมมเบอร์
เราจบแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะ cut ไปอีกที่หนึ่งนะฮะ โอเคนะครับผมสิ่งที่ผมอยู่ตรงหน้านี้นะฮะเป็นสถานที่รวมแบบเหล่า บูชาทั้งหลายนะฮะ มันก็ไม่ใช่หรอกฮะที่
เราสารเลว
ครับ มันก็พวกที่ชอบไปโดของก็ต้องมาอยู่กันที่นี่นะ
บอกเว
มี A1 A5 A6 อะฮะถ้า
เอนะ
A4 นี่ผมขอแผ่นนะฮะ อ๋อปิดเปิดอ๋ออันนี้เป็นคุกนะครับผมสำหรับ
ไป ขังผมที่ ขังพี่วีแม่ง
อ้าว เฮ้ยมันออกไม่ได้เลยสำหรับผู้ member ที่เกรียนนะฮะก็จะต้องมาอยู่ณที่แห่งนี้นะฮะถ้าไม่อยากอยู่ก็อย่าเกรียนนะครับอันนี้คืออะไรฮะ warp ไปรวมเหรอโอเคอันนี้ warp ไป ที่ warp ใหญ่ๆ
ว้าครับเราขึ้นครับเอาขึ้นมาทีนี้มีอะไร
ต่อไปฮะอันนี้น่าจะเป็น
เอ้า
โอ้คุกเลยวะที่ประหารเหรอ
แป๊บนึงนะ
อันนี้อาจจะเป็นที่ประหารชีวิต หรือเปล่าอะ หรือมา
ขอโทษครับ
แช่ออนเซ็นหรือเปล่า
ขอโทษครับตะกี้สะดุ้งเลยดีเสียงมอเตอร์ไซค์มาเปิดประตูหน้าบ้านนึกว่าแม่มา
นะฮะ อาจจะเป็นการแช่น้ำออนเซ็นนะฮะ
เมีย เฮ้ยขังแม่ง
อาจจะเป็นการแช่น้ำออนเซ็นก็ได้นะฮะ
<laughs> พี่มีดูแอดมินคนนี้ดีเปิดประตูเล่น
ก็พี่เต้
แล้วหนึ่งครับ
โอเคนะ งั้นเราไปคัดไปอีกที่เลยดีกว่าโอเคไป โอเคนะครับผมวันนี้เราอยู่นะเซิร์ฟ MC เหมือนเดิมนะฮะตอนนี้เรา กำลังอยู่นะ ที่แห่งแรกนะฮะในการเป็นการที่เราจะมาเป็นครอบครัว
ในการครอบครัว
นะฮะตอนนี้เราก็อยู่กับ
นักบวชครับ คุณสองคนจะรับการแต่งงานไหมครับ
กูไม่
เอาเชิญหนีเชิญหนี
ไว้ใจมึงว่ะ มึงเป็นใครเนี่ยโอเคนะครับผมก็ที่นี่ก็จะเป็น โบสถ์ไม่ก็ประมาณนะฮะเป็นที่แต่งงานนะฮะแล้วก็ให้คนในเซิร์ฟเนี่ยมาดื่นนั่งนะฮะสำหรับพวกญาติพวกอะไรเนี่ยนะฮะ
เอาเฮ้ย
โอเคนะครับผมงั้นโอ้โหตรงนี้ก็ผมว่าสวยนะโอเคโอเคเดี๋ยวเรากลับไปที่ spawn กันดีกว่ารู้สึกน่าจะหมดแล้วมั้งนะไปไปไป
สวัสดีนะครับผมตอนนี้อยู่กับช่วงโดนัทลันลาสัมภาษณ์คนมั่วนะครับผม เราก็จะมาสัมภาษณ์แอดมินเซิร์ฟ Minecraft เซิร์ฟอะไรไม่รู้จำไม่ได้ละ
เซิร์ฟ MC-CAT Crush
ตอนนี้ครับเพิ่งรู้ครับเซิร์ฟ MC-CAT นะครับผมเราจะสัมภาษณ์แอดมินเซิร์ฟนะครับผม
ไปสัมภาษณ์เลยฮะ
คุณคิดยังไงบ้างครับที่มาเปิดเซิร์ฟอย่างนี้ครับ
ให้ทุกคนได้เล่นสนุกสนานนะครับ
อ๋อครับ
เออ ชื่อแล้วแอดมินชื่ออะไรครับคุณชื่ออะไรฮะ
แล้วแอดมิน ใช่ครับ
ชื่อแอดมินเต้ครับ
อ๋อแอดมินเต้นั่นเองนะฮะ อ่ะคุณโดนัทสัมภาษณ์ไปเลยฮะ
ผมมีอะไรจะถามอยู่อย่างครับว่า ตอนที่พวกคุณเปิดเซิร์ฟนี้กันนะครับตอนนั้นมีกันแค่กี่คนครับ
มีกัน4คนนะครับ และ4คนนั้นช่วยสร้างเซิร์ฟสร้าง map ของ map นี้ขึ้นมาครับ
อ๋อแล้วผมมีคำถามสำคัญมากเลยครับว่าพวกคุณ4คนสร้างเซิร์ฟนี้สร้างทั้งเซิร์ฟนี้กี่วันครับ
ประมาณ 3-4 อาทิตย์น่ะ ประมาณนั้น
อ๋อ 3-4 อาทิตย์โอ้โหถือว่าเป็นการพัฒนาที่เร็วมาก
ก็เกือบเดือนนะฮะโอ้สุดยอดเลยเร็วอยู่
เร็ว
โอเคนะฮะผมงั้นก็อ่ะนะฮะก็คุณแอดมินคุณ
ก็
อ่ะ คัด
ก็ตอนนี้เราก็ขอจบรายการโดนัทลันลาสัมภาษณ์คนมั่วนะครับผม ช่วงโดนัทลันลาสัมภาษณ์คนมั่วครับขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับผม ลาก่อน
อ่ะฮะตอนนี้ฮะก็การรีวิวเซิร์ฟนี้ก็ได้จบลงแล้วนะฮะตอนนี้เราจะมาสัมภาษณ์ member กันบ้างนะว่าคิดยังไงกับเซิร์ฟนี้นะฮะผม เรามาดู member คนแรกก่อนนะฮะ ฮัลโหลฮะ อ๋อ
ใช่
อ๋อไม่ได้อยู่ในขอนะ
ไม่ได้อยู่
คุณคิดยังไงกับการโซเดมาคอมในครั้งนี้ฮะ
ก็รู้สึกดีนะว้าทีนี้
อ่ะ
กระโดดหนีกันหมดเลย
สวัสดีครับคุณคิดยังไงกับเซิร์ฟ MC เงียน MC Cat เนี่ย
ก็รู้สึกดีนะครับผมเพราะว่าเซิร์ฟนี้แอดมินใจดีครับแต่ไม่ให้ OP ผมหรอกครับ
นอทำไมเสียงคุณเหมือนโดนัทฮะ
ไม่เหมือนนะครับผมเสียงเข้มกว่าเขานิดหน่อยครับ
อ๋อครับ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 โอเคครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย คุณครับคุณครับผมขอสัมภาษณ์คุณหน่อยฮะ
สวัสดีค่ะ
โอเคครับผมคุณนี่เล่นเซิร์ฟนี้มานานยังฮะ
ไม่นานค่ะ5 นาทีเอง
อ๋อครับผมก็ขออ้าวอย่าหนีดิฮะก็คือผมอยากถามว่าคิด
กลัวค่ะกลัวผู้ชายกลัวผู้ชาย
ยังไงกับเซิร์ฟนี้ฮะ
คิดยังไงก็ได้ค่ะพี่ให้คุณแบบไหน เดี๋ยว
<laughs>
หาย เสียงหาย
สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ขยับกล้องเอากล้องโอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับผมกับทีมงานทุกคนนะก็ต้องมึงเนี่ย
ไม่ <laughs>
โอ้ย
ดาม
ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมโอเคบ๊ายบายฮะเจอกันคลิปหน้าครับแล้วอย่าลืม Subscribe แล้วโอ้ยไลค์คลิปด้วย
โซเดมาคอม